มาดูสัตว์ประหลาดกันนะคะ เมื่อแม่ลงจากรถแล้วนะคะ โอ้โอ้ใครอ่ะ โอ้มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย หมามีเสียงด้วย อย่ามาโวยวายนะ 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 ตอนนี้นะคะ สมาชิกของเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัว ได้แก่ ต่างๆคุณพ่อ คุณแม่ที่นั่งอยู่ก็คือออมอม โผล่มาอีกทีนึง อ้าวร่ำรวย ตัวเล็กสุด ที่บอกว่าตัวเล็กสุดก็คือมันตัวขนาดเล็กนะคะ แต่ที่จริงแล้วร่ำรวยเป็นน้องนะ ส่วนกำไรยังไม่โผล่ค่ะ เห็นกำไรก่อนเขาจะเปิดให้ กำไรอยู่ไหน จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ กำไรอยู่ไหนเนาะ หากำไรไม่เจอ กำไร กำไร แม่เปิดให้นะ ไปเรียกลูกมาให้ครบเลย ไม่เปิดแล้ว อ้าวเจอแล้ว เปิดให้แม่จริงๆด้วย ตาเอ๋ กำไร เห็นไหมคะ ไอตัวเล็ก ก็สังเกตเอานะคะ เวลาที่ เขาจะออกมา คอยดู คอยชม มาแล้ว เห็นไหม เหมือนผึ้งแตกรังเลย อยู่ไหนละ อยู่ไหนคะ มาแล้วค่ะ อ้าว เอาหมุนไปอีก นี่ร่ำรวยสีช็อกโกแลตนะคะ หาย วิ่งเร็วมาก อยู่ไหนล่ะลูก ตังตัง ตังตังมาหาแม่หน่อยเร็ว ตังตัง คือทุกวัน ต้องให้ออกมานะคะ เขายืดเส้นยืดสายบ้าง เขาอยู่แต่ในบ้าน พ่อลูกเล่นกัน อ่ะ พัง ต้นไม้พัง ไปละ สี่หน่อ ตระกูลเงิน ตระกูลทองฉัน อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ